กวาดวิหารลานเจดีย์ทำความสะอาดเสนาสนะที่พักที่อาศัย เคลื่อนไหว แขนขาไม่ต้องไปทำให้มัน ออกกำลังกายเล่นกีฬากันแต่แม้เตะบอลเข่าหลุด สะโพกหลุด ไปถึงมันมากไป มากไปบอกเป็นกีฬา ยกน้ำหนักโอ้ยใครจะยกได้มากกันนะโอ้ยเอาแรงไปแบกนู่นขนนี่แทนม้าแทนควายทำให้มันเหนื่อยน้อยลง ทำให้สัตว์เหล่านั้นมันเบาลงด้วยคนทำของตัวเอง ก็ไม่เอาอีกนู่นไปแข่งกัน กีฬายกน้ำหนัก ใครยกได้200 โล300 โล หน้าบิดหน้าเบี้ยว ปึกปักปึกปักกัน เอาเหรียญไป <laughs> แล้วเป็นไงอ่ะโอ้ยพวกนี้ทรุดโทรมไวนี่ข้อต่างๆทั้งหลาย มันรับไม่ไหว ใช้งานมันเกินขอบเขตและไอ้งานที่ใช้นั้นไม่ได้เอาไปทำให้เกิดประโยชน์ กับสาธารณะอะไรเลยนะ มึงได้เหรียญมามึงเอาเหรียญไป กันน้ำท่วมก็ไม่ได้ กันไฟไหม้ก็ไม่ได้เหรียญทองเหรียญเงินเหล่านี้ ตายคล้องคอไป พญายมก็ไม่ได้ขอดูหลักฐานมึงเคยได้เหรียญทองไหม ถ้าเคยได้เหรียญทองยังไม่ต้องตกนรก ก็ไม่ใช่กันอย่างนั้นก็ไม่ได้กันความชั่วที่ทำก็ไม่ได้แต่เอาจริงเอาจังกันเลย ระดับโลก ระดับประเทศ เอาเงินเอาภาษีไปใช้กันอีลุ่ยฉุยแฉกเลยเพื่อจะ ส่งเสริม เสียค่าใช้จงใช้จ่ายกัน ไม่ใช่เป็น20-30 บาทนะ ไม่ใช่เป็น100 บาทนะ เป็น10 ล้าน100 ล้าน เนี่ย ก็เลยเข้ากันกับคำที่ว่า ไอ้ของเล่นนะมันทำเป็นจริง ไอ้ที่ของจริงๆมันทำกันเล่นๆบุญกุศลเนี่ยของจริง มันทำกันเล่นๆว่างค่อยทำ ไม่ว่างไม่ทำก็ไม่ผิดอะไร ไม่เสียหายอะไรมันก็ว่าอย่างเงี้ย ของจริงนะบุญเนี่ยเป็นของจริงทำแล้วได้ผลจริงทำให้ชีวิตนี่ พ้นจากความทุกข์ได้จริง แต่มันทำเล่นๆไงมันทำตามอยากตามโอกาส เป็นทำเอาหน้าเอาตาไป นะอย่างเงี้ย โอ้ยมัน ของเล่น ทำเป็นจริง ที่ของจริงๆทำกันเล่นๆ แล้วมันก็ว่ามันฉลาดนะ โลกเนี่ยนะ มันว่ามันมีปัญญามันฉลาด พอไปเทียบกับพระพุทธเจ้าแล้วบอกโอ้ คนละชั้นเลยนะ ปัญญาจะคนละชั้น เหตุผลทั้งหลาย มีความประณีตมีความละเอียด ในสติปัญญา ต่างกันจริงๆนั่นแหละ ถึงว่า ผู้ที่พ้นทุกข์กับผู้ที่ยังไม่พ้นทุกข์นี่ พลังของปัญญาพลังของศีล พลังของสมาธิ มันก็ย่อมจะไม่เท่ากันนั่นแหละ ไม่เท่ากัน ยังทำอะไรที่ดันเดาทำกันไปอยู่อีกเยอะแยะเลย ดันเดาก็คือว่าไม่รู้มันจะได้ผลจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็จำกันมาก็ทำไป อย่างเนี้ย นะ <laughs> เนี่ย ทั้งโลกเลย จะมาใช้ชีวิตกันอยู่ตลอดชาติหนึ่งชาติหนึ่งด้วยกัน สร้างระบบเหล่านี้ขึ้นมา สร้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็มารวมกันทำ มารวมกันทำ ทั้งโลกเลย ทำอย่างนี้กันเถอะทำอย่างนี้กันเถอะ แต่มันไม่ได้พัฒนาจิตใจให้แข็งแรง ไม่ได้ทำให้มันตรงกับเหตุผลของหลักจักรวาล อย่างนี้เขาเรียกธรรมะเรียกว่า หลายอย่างเป็นประเพณีหรือเป็นการกระทำที่กระทำโดยดั้นเดา เหตุใดจึงใช้คำว่าดั้นเดาเพราะมันไม่ตรงกับหลักของจักรวาล คือหลักของความเป็นจริง ไอ้การที่เขาทุ่มเทกันอย่างนี้มันเอาไปแลกกับภพภูมิที่สูงขึ้นไม่ได้ มันทำให้จิตใจยกระดับขึ้นไปสูงไม่ได้ นักมวยโล่ทองเหรียญทองชกคนตายคาเวทีได้แชมป์ ถ้วยเต็มห้อง เหรียญเต็มคอ ตายไปตกนรกอ่ะ มึงไปทำอะไรอยู่มึงแข็งแรงดีอ่ะ มึงเอาเข่าไปกระแทกตับไอ้คนนั้นแตกซี่โครงไอ้คนนั้นหักมึงเตะก้านคอเขาสลบ มึงชกไอ้นั่นดังหัก โด่งดัง แต่ความโด่งดังของมึงมันไม่ตรงกับหลักของจักรวาลจักรวาลไม่เรียกว่ามึงเป็นคนดีเลยอ่ะ ไอ้ความแข็งแรงของมึงที่เอามาใช้กันนะ ไม่ได้ทำให้คนอื่น เป็นสุขขึ้นเลยอ่ะ คนบางคนสิต้องมาทุกข์ พอมาโดนมึงทุบมึงตีอยู่ ไอ้กีฬาชนิดนี้มันก็ยังอนุรักษ์ไว้นะ ยังเป็นระดับโลกกันเลยนี่แหละ อันนี้จะยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างที่ว่า โลกกระทำอะไรโดยดั้นเดากันอยู่ ซึ่งมันไม่ตรงกับหลักของจักรวาล ไอ้ความเก่งจากการกระทำเช่นนี้ เอาไปขอร้องผ่อนผันจากพญายมให้พ้นจากนรกก็ยังไม่ได้ จะขอกลับมาเกิดเป็นคนอีกก็ไม่ได้เพราะอะไรเฮ้ยสติปัญญาระดับนี้ยังไม่ต้องถึงขั้นคนหรอก ขั้นเก้งขั้นกวาง ขั้นกระทิงขั้นเสือ มันก็ทะเลาะกัน มันก็ต่อสู้กันก่อนจะสืบพันธุ์นะ ใครจะแข็งแรงกับกันอะไรกับกัน ไม่ต้องถึงระดับสติปัญญาของมนุษย์หรอก มันก็เลยว่า จะเกิดเป็นมนุษย์อีกมันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ เพราะความคิดของระดับสติปัญญา ดูจากกรรมจากการที่เขากระทำเนี่ยดูจากกรรมไงกรรมที่เขากระทำนั้น มันยังไม่เป็นปัญญา ถ้าว่า มีปัญญาขั้น นั้นแค่เพียงเท่านั้น เป็นเดรัจฉานก็ได้ ถ้าปัญญาของมนุษย์ต้องสูงกว่านั้น ต้องคิดสูงกว่านั้น ต้องมีเหตุผล ถูกตรงหลักของจักรวาลยิ่งกว่านั้น เนี่ยเขาวัดกันตรงนี้แหละ แล้วก็ที่ว่าตรวจกรรมเนี่ยตรวจการกระทำก็ตรวจจากเรื่องเหล่านี้แหละ เรื่องการใช้ชีวิตอยู่วันหนึ่ง ทำบ้างประเพณีต่างๆทั้งหลายบ้าง ว่ามันถูกตรงไหมกับหลักของจักรวาล หรือมันยังดั้นเดาอยู่ ถ้าวัฒนธรรมใดประเพณีใดที่มันเป็นการยังดั้นเดาอยู่ แก้ไขซะ นั่นแหละเรียกว่าปรับปรุงเรียกว่าแก้ไข เรียกว่าปฏิวัติปฏิรูป เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนั่นเองเปลี่ยนจากไอ้ที่มันทำกันอยู่ผิด จากผิดหลักจักรวาลให้มันเป็นถูกตรงกับหลักของจักรวาล กรรมที่กระทำกันไปนั้น สามารถยกระดับจิต ให้สูงขึ้น ตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดที่ดีกว่ามนุษย์อีกไปเป็นสวรรค์ชาวสวรรค์ชาวเทพเทวดา เขาก็เลยจดจำเอาว่าเทวดา แล้วเทวดาทำอะไรกันบ้างล่ะ ไม่มีใครรู้ คนที่รู้คือคนที่ตรัสรู้แล้วก็คือพระพุทธเจ้า อรหันต์ทั้งหลาย รู้ว่าเทวดาทำอะไรกันบ้าง ก็เลยบอกอ๋อถ้าเราอยากเป็นเทวดาเราก็ต้องทำ กรรมต่างๆทั้งหลาย ให้เหมือนกับที่เทวดาเขาทำ เราอยากไปเป็นเทวดาเนี่ย เราก็ต้องฝึกทำการงานฝึกทำกรรมทั้งหลาย ที่เทวดาเขากระทำกัน ตั้งแต่ตอนที่เป็นมนุษย์นี้ นั้นเทวดาไม่มีเวทีมวย เขาไม่มีกีฬาชนิดนี้จับเทพบุตรมาชกกันเว้ย จับเอานางฟ้ามา ตบมาตีมาชกกันเว้ยไม่มีนี่ ถ้าว่าจะไปเป็นเทวดาแล้วมาทำกิจกรรมเหล่านี้ฮะ ผิดแล้วล่ะ ไม่ตรง นะ บนดาวดึงส์ไม่มีสนามฟุตบอลหรอก ไม่มีกีฬาอย่างนี้ไม่มี ยิงปืน นะอย่างเงี้ยนะ ไม่มีการ ต่อสู้ประหัตประหาร ทั้งหลายเหล่านี้ ท่านก็เลยเอาการกระทำ ที่มันจะเป็นเหตุให้ได้เป็นเทวดา มาบอกกับพวกเรา ที่เป็นมนุษย์อยู่ มนุษย์กับบางคนก็โชคดีได้ฟัง บางคนก็ไม่โชคไม่ดีไม่ได้ฟัง พวกที่ไม่ได้ฟังก็จะใช้ ชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่ง ไปตามกรรมที่โลกมนุษย์บัญญัติกันขึ้นเอง แต่ถ้าใครที่ได้ยินได้ฟัง ผู้ที่ตรัสรู้แล้ว ผู้จะไปเห็นจริงเห็นแจ้ง ในภพภูมิต่างๆทั้งหลายมาแล้วเอามาบอก ก็ได้ทำตามที่ท่านบอกนั้นๆอันนี้ก็จะพ้นจากการ ต้องเกิดเป็นมนุษย์ โดยผลกรรมที่เขาทำ ยกระดับขึ้นไป ไปเป็นพวก กายทิพย์ เรียกว่าชาวสวรรค์ จากชาวโลกกลายไปเป็นชาวสวรรค์ ไปเสวยความ สุขจากการที่ตัวเองได้ทำอะไรถูกต้อง ตั้งแต่ในสมัยเป็นคนอยู่ ผลของกรรม ทั้งหลาย มันจะส่งไป ให้สูงขึ้น คือนั้น มันอะไรที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ให้ปฏิบัติ ที่เรียกว่าผู้ประพฤติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรม หรือที่เรียกว่าชาวพุทธนี่แหละ ชาวพุทธทุกคนนั่นแหละนะคือผู้ปฏิบัติธรรมนะ คือปฏิบัติตรงกับความเป็นจริงนะ พุทธที่แท้จริงนี่ จะต้องรู้จักการใช้ ชีวิต กลางวันกลางคืนที่ผ่านไปในชาติหนึ่งนี้ ถูกต้องตรงกับความเป็นจริง ตามที่พระพุทธเจ้า เอามาบอก เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไปเห็นเอง เพราะเป็นคนอยู่ แต่สิ่งที่เราทำในขณะเป็นคนนี่แหละถ้าเราทำอย่างนี้ เราจะได้ไปพบไปเห็น ในสวรรค์ทั้งหลายอ๋อมันสบายอย่างนี้นี่เองท่านถึงบอกให้เราทำ พอเราทำตามเราถึงได้มาถึงอยู่ตรงนี้ อันนี้แหละ ถือว่าเป็นการงาน ของมนุษย์ทั้งหลาย ที่ควรจะรู้จะได้ทำถูกต้องจะได้ใช้ชีวิตถูกต้อง ไปสี่สังเวชนียสถาน ตามรอยบาท พระศาสดา ใน อินเดีย คนที่ในชีวิต ได้ทำกรรม หรือได้ไปในสถานที่ สี่สังเวชนียสถานคือที่ที่พระพุทธเจ้าเคย จาริกไปในสมัยที่ยังมีสังขารร่างกาย หยาบอยู่ การได้ไปในที่เหล่านี้ท่านยังบอกเลย ถ้าตายไปใครนึกถึงในสถานที่ที่ไปเหล่านี้ จะไม่ลงอบายภูมิ จะไม่ตกต่ำไปยิ่งกว่ามนุษย์ ก็มีเหตุผลนะก็น่าจะจริงนะ เพราะคนที่คิดจะไปเที่ยว จาริกไปนี่แปลว่าไปเที่ยวนั่นแหละ เที่ยวไปดูไปชมไประลึกนึกถึงในสถานที่เหล่านี้ ในเมื่อไปในที่ที่พระเจ้าเคยไปเมื่อไปถึงตรงนั้นเขาจะนึกถึงอะไร ก็ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละ โอ้โหท่านเคยมานั่งตรงนี้เนาะ ท่านเคยจำวัดที่นี่เนาะนี่กุฏิของท่านตรงนี้เหรอหันหน้าไปทิศนี้เหรอโอ้ท่านก็อยู่อย่างนี้เนาะนะ เนี่ยจิตที่คิดอย่างนี้แหละ ทำให้ว่าถ้าเกิดอีกนี่ไม่ตกต่ำไปกว่ามนุษย์ ไม่ลงไปเป็นเปรตอสุรกายไม่ไปเป็นเดรัจฉานไม่ตกนรก ประโยชน์แค่เพียงไปแค่นั้นนะหลังจากที่ท่าน ปรินิพพานตายไปแล้วเนี่ย ท่านบอกถ้าใครจะมีโอกาสได้เที่ยว อย่าลืมนะ ถ้าใครได้เที่ยวไปในสถานที่ที่พระองค์เคยอยู่เนี่ย กันอบายภูมิได้ พระองค์นั่นแหละตรัสไว้เอง บอกไว้เอง ก็เลยบอก คนที่ไปในสถานที่เหล่านี้ด้วยการ จิตลำลึกนึกถึง พระรัตนตรัย ต้องถือว่ามีบุญ อ้าวถ้าอย่างนั้น อันนี้สำหรับคนที่คิดมาก คิดแทนเราคิดแทนนะ เอาถ้าอย่างนั้นแขกที่มันตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ในนั้นเลยในที่ที่พระเจ้าเคยอยู่เคยไปเลย ก็ไม่ต้องตกนรกหมดกันเลยสิ เห็นมันยังฆ่าแพะฆ่าแกะบูชายัญอยู่เลยอะแต่มันอยู่ในสถานที่สี่สังเวยเหล่านี้ อยู่ในตำบลอยู่ในหมู่บ้านเหล่านี้มันก็ไม่ตกอบายภูมิหรอก เพราะมันอยู่ในที่นั้นด้วยไม่ใช่ไปฉาบฉวยเฉพาะเราที่ว่าไปแค่เพียง เดือนหนึ่งครึ่งเดือน แต่นั่นมันเกิดที่นั่นอยู่ที่นั่นเลยอะพวกนี้ไม่ต้องตกนรกอะสิ มันต่างกัน มันเกิดที่นั่นเกิดจริง กินอยู่วิ่งเล่นในสถานที่เหล่านั้นเลยก็ตาม แต่จิตเขาไม่ได้โน้มลำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกับเรา มันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วจิตเขานึกอย่างไรเกิดตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ไม่ได้นึกถึง พระพุทธเจ้า ยังนึกถึง ลัทธิประเพณีถือผีถือ อะไรของเขาไป อานิสงส์มันก็ไม่เกิด ผลบุญมันก็ไม่เกิดไปฆ่าแพะฆ่าแกะมันก็ตกนรก <laughs> คืองั้นมันมีการแยกแยะอันนี้ก็เลย อ๋อบางคนก็โอ้มันคิดละเอียดสงสัยเพียงขนาดนั้น แขกที่เฝ้ายามอยู่ตามวัดเชตวันเวลุวัน เขาคิดจะกูดอะไรเหล่านี้นี่มันก็ต้องขึ้นสวรรค์กันหมดมั้งอะไรมั้ง เปล่า เขาไปเพราะเขาคิดอีกแบบหนึ่งเขาไปแล้วได้ตังค์ เพื่อจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ไปซื้อเสื้อซื้อรองเท้าใส่สวยๆโกโก้ คิดแค่นั้น แต่เขาไม่ได้คิดว่าลึกซึ้งว่าโอ้เขามีบุญนะ ชาตินี้เขาได้มาทำหน้าที่ในการ เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระโคตมะอะไรเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้ ไปเกิด ในที่สูงส่งถ้าทำบาปก็ต้องรับบาปมาแล้วนะ